แสดงเก่งนะแสดงเก่งนะวันนี้ น่ารักมากเลย
โอเค
น้องกัน
โอเค โบได้เลยใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วรู้ร้องแล้ว
ดีขึ้นดีขึ้นเสียงหายไปนิดนึง ไม่เป็นไรเนาะ
เพราะมาก
เพราะฟังแล้วขนลุก
ไปอัดใหม่ปะ
ฟังแล้วขนลุกทุกทีเลย เต้นเป๊ะนะเต้นไม่ลืมเลยเนาะเต้นเป๊ะมาก ค่ะค่ะเชิญค่ะ
เก่งมากครับ
กลับบ้านไปนอน
เก่งมาก
โชคดีโชคดี
มีการหญิงกิน
เขาขอเยอะ
ไม่ต้องตามไปจริงแล้ว
อย่าท้านะ
ชอบอ่ะ
อะไรนะ ไม่ไปจริงเปล่า เจ๊
คุณมาไปเลย